สวัสดีครับ ชาวอุบลรักษ์ธนบุรีทุกท่านครับ วันนี้เรา roadmap timeline
49 วัน
49 วันนะครับ สู่ความสำเร็จในการประเมิน Second Reaccredit ของ HA นะครับ ครั้งที่ 2 นะครับ เรา วัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ของ G4 เราตั้งไว้เลยนะครับ ว่าเราจะได้รับอายุรอง ต่ออายุรับรองครั้งที่ 2 นี่นะ 4 ปีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านก็ต้อง ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เพื่อจะทำ SAR ในระบบงานที่มันเขาเน้นว่าต้องได้สกอร์3ขึ้นเนี่ยนะครับ ที่ได้สื่อสารไปแล้วนะครับ ให้ได้แต่ระดับ 3 up นะครับ เพื่อจะได้รับรอง 4 ปี ซึ่ง Trust Base ของ Advanced HA นะครับ ซึ่งจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นตามมาเยอะเลยนะครับ เช่น Excellence Center PDSC ต่างๆนะครับ หรือจะเป็นการประเมินขอประเมินชาด้วยนะครับ ถ้าเราจะทำนะครับได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ เราก็ จะต้องต่อยอดพัฒนาให้มันดีขึ้นด้วยยกระดับ Maturity คือ Scoring ให้มันสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วขอ เราจะเริ่ม War Room นะครับ Roadmap to ได้วัน Reaccredit 2มาแล้วนะครับ วันที่ 17-18 ตุลาคม 2567 นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย นับตั้งแต่วันนี้ต้นไปพรุ่งนี้เนี่ย 49 วันนะครับผม ซึ่งจะต้องส่ง แต่ว่าภายในไม่เกิน 1 เดือนก่อน Reaccredit นี้เราก็ต้องส่ง Hot Profile Update นะครับ กับ Part 4 Update ถึง 6 เดือนของปี 67 ให้สรพนะครับ เพื่อวางแผนการเยี่ยมนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้ทุกท่านเนี่ยที่เป็นผู้รับผิดชอบเขียน SAR คนสำคัญทั้งหลายเลยเป็นทีมเลยนะ ไม่ใช่คนคนเดียวนะครับ ทีมทุกทีมต้องเข้ามาดูในห้องนี้นะครับ เพราะเราจะอัปเดต part Hospital Profile ก่อนนะครับ แล้วก็ part 4ซึ่ง มันจะต้องสัมพันธ์กับทุกระบบงานโดยเช่น ยกตัวอย่างเช่น Hot Profile กับ 4-1 เนี่ย ของ PDT เลยนะฮะ PDT ต้องเป็นแม่งานมาทำความเข้าใจในห้อง War Room นี้นะครับผม ซึ่งเราจะพยายามจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ Hot Profile ไป 4-1 Hot Profile ไป 4-2 Service Hot Profile ไป 4-3 บุคลากรนะครับ Hot Profile เชื่อมกับทีมนำ 4-4 Hot Profile เชื่อมกับระบบงานสำคัญ 4-5 Hot Profile เชื่อมกับ Financial 4-6 อันนี้ทุกทีมที่ทำเขียน SAR ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ part 1 part 2 part 3ที่ไปส่งผลต่อ part 4ทั้งหมดทั้ง 6 หมวดเนี่ย ก็ต้องมาดู alignment จาก Hospital Profile ไปสู่ part 4เพื่อจะไปเขียนไส้ในก็คือ part 1 2 3 ให้มัน สอดคล้องเชื่อมโยงไปหาผลเป้าหมายองค์กรด้วยกันกับผลลัพธ์องค์กรต้องเชื่อมโยงกันนะครับ อันนี้ก็เป็นประมาณคร่าวๆนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ เริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยว อาจารย์วิปดากำลังไป เอารถ6ล้อไปขนขนมอาหารการกินมากองไว้ห้องนี้นะฮะ ทุกอย่างอยู่ห้องนี้เลยนะครับ ทุกท่านก็ขอเชิญมา brainstorm กันนะฮะทีมเวิร์กกันสุดๆนะครับผม โอเคครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ